สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้ค่ะเราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Next Move เนอะตามชื่อแน่นอนค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวถัดไปของใครบางคนที่คุณอาจจะแบบอยากรู้นะว่าเขาจะ action ทำอะไรหรือเปล่า ซึ่งเปิ้ลจะ update energy ทุกๆเดือนในช่วงวันที่ 15-16 ประมาณนี้เนาะ ใครชอบคอนเทนต์นี้ก็สามารถติดตามได้กดกระดิ่งกดไลค์กดอะไรเงี้ย ติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้รู้ก่อนใครเนาะ หรือว่าถ้าชื่นชอบเนี่ยยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยเนาะ กดคอมเมนต์ไลค์แชร์ต่างๆ นานาให้กับเปิ้ลด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ Next move เนาะเรามาดูกันว่าคนคนนั้นนะในเชิงความรักความสัมพันธ์แล้วกันเนาะในเชิงเป็นคู่รักนะ เขาจะทำอะไร ซึ่งเขาอาจจะเป็นคู่คนคุย เป็นคนที่คุณแอบชอบ หรือเป็นคู่กรณีของคุณ หรือว่าเป็นแฟนคุณก็ได้ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไป หรือว่ามีปัญหากันหรือยังไงก็ได้เนาะซึ่งคุณอยากรู้ค่ะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะทำอะไรเปิ้ลอะทำอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าอะไรตัวเราเองจริงๆเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเราจะทำอะไร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นฝ่ายเหมือนแบบเราอยากจะรอแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำมาเยอะละหรือใดๆก็ตามเนาะแต่เราอยากรู้ฝ่ายตรงข้ามมากกว่าว่าเฮ้ยเขาจะ take action อะไรหรือเปล่าใน 1 เดือนข้างหน้านับจากวันที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะมาดู energy กันว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องของใครเป็น random หรือ collective นะเพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ได้มีกองไพ่ให้คุณเลือกเปิดขึ้นมาลองไล่ฟังได้เลยว่าเฮ้ยมันตรงกับเรื่องราวของคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะ update energy ก่อนค่ะว่าณตอนนี้เนาะไพ่สำรับนี้ค่ะ Star Bright Tarot ที่เปิ้ลจะใช้เนี่ยเขาจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคนที่เขาอยากจะเล่าเรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของใคร ซึ่งก็เป็นการ hint เบาๆเนาะว่ามันเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่านะถ้าเป็นสถานการณ์ของการที่คุณอ่ะมีคนคนนึงยังไม่รู้ว่าแบบเขาจะทำอะไรต่อไปเขาจะจีบเราไหมความสัมพันธ์เราจะพัฒนาไหมหรือว่าถ้าเงียบๆกันไปเขาจะทักมาไหมอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถมาดูอันนี้ได้ไพ่สำรับนี้ค่ะ Star Bright เนอะใครชื่นชอบสามารถมาลงเรียนได้นะเปิ้ลมีเปิดคอร์สสอนออนไลน์กลุ่มปิดใน Facebook ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาลองดู energy ก่อนว่าคุณชอบไพ่สำรับนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าสนใจก็มาเรียนกันได้นะคะ มา energy ของคนที่วันนี้ไพ่เขาอยากจะเล่าเนาะว่าเป็นเรื่องราวความรักของใครขึ้นมาเป็น Queen of Wands เลยเป็นผู้หญิงใจร้อนคนหนึ่งนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเขาดูนิ่ง ๆ หรือไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากชัดเจน ก็เป็นไปได้เราอยากจะ action บางอย่างเนาะแต่เรามาดูสถานการณ์ก่อนว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ energy ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างไหนเล่าหน่อยสิสถานการณ์เป็นยังไงคะตอนนี้ Magician Death ว้าว The World 5เหรียญ The Fool โอเค High Priestess เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่ต้องบอกค่ะว่ามันมีการจบความสัมพันธ์กันไปละ หรือเป็นคนเก่าๆเนาะ ส่วนใหญ่มันเหมือนแบบตอนเนี้ยถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งมันอาจจะมีการหยุดคุยกันไปแล้วก็ได้ ถ้าเป็นคนคุยหรือเป็นแฟนกันมันเหมือนจบเลิกลาหรือใดๆก็ตามเนาะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดแล้วล่ะ มันคงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วล่ะ แต่มันมีความวนเวียนค่ะ The World หรือว่า High Priestess เนี่ย คุณยังคิดถึงคนคนนี้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน มันเหนื่อยจังเลย มันยังไงไม่รู้ แต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่รู้ว่าเรายังตัดเขาไม่ขาด เรายังมีความหวัง เรายังรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสไหมนะ ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณ2คนตอนนี้ ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะ มันเคยเป็นแฟนกัน เป็นคนคุยกัน หรือใดๆก็ตาม มันเป็นเหมือนตอนนี้คุณไม่ได้มี commitment ต่อกันละ เพราะมันเป็นไพ่ Fool เป็นใบสุดท้ายเนาะ คือถ้าเป็นแฟนกัน คือมีการเลิกลากันไปละ แล้วคุณก็ยังเฝ้าหวังอยู่ว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการวนกลับมาไหม ก็ได้ หรือถ้าเป็นคนคุยอยู่ๆก็อาจจะเงียบหายไป เพราะว่าปัญหาต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงไปต่อไม่ได้แหละ หรือว่าเขาคงไม่จีบเราเป็นแฟนหรอก หรือมันพัฒนาไม่ได้อะไรไม่รู้ แต่ที่เห็นชัดคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ไม่ได้มีอะไรเป็น commitment กัน ไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ มันมีความห่างเหินก็แล้วกันเนาะ เป็นอิสระต่อกัน บางคนคุยกันอยู่นะ แต่มันไม่พัฒนาอย่างที่เปิ้ลบอก มันไม่รู้ว่า คือเอาง่ายๆเรียกว่าเป็นคนที่ยังไม่มี commitment กันละกัน ถ้าเคยมีตอนนี้คือขาดแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้มี commitment กันก็ได้ แต่มันมีความรู้สึกเหนื่อยอะ มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังมีหวังอยู่หรือเปล่านะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อ หรือมันจะมีการวนกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ แต่แน่ๆค่ะ คุณคิดถึงเขาเนาะ ก็แน่นอนแหละ ถ้าเกิดคุณมาดูคลิปแบบนี้แปลว่าคุณก็ยังอยากรู้ ยังคิดถึงเรื่องราวของเขาอยู่ อยากรู้ว่าเขาจะ action ยังไงเนาะ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงเราคิดถึงเขาแหละ เรายังอยากสื่อสาร เรายังฝันถึงเขา หรือเราอาจจะสื่อจิตกับเขาก็ได้นะ เหมือนแบบบอกรักเขาทางโทรจิตของคุณ หรือฝันถึงหรือใดๆก็ได้อะ ถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ เรามาดูกันต่อได้อะมาดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิ้ลขอดูหน่อยนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้นะ ณตอนที่แบบมันความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเพราะอะไร หรือว่าถ้าเกิดเงียบๆกันไปตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขารักเขาชอบคุณบ้างไหม หรือยังมีความผูกพันห่วงใยอะไรไหม เดี๋ยวดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยนะ เขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ คนคนนั้นนะ นึกถึงหน้าเขาไว้ The Star 10 ดาบ Empress The Tower ว้าว หนึ่งถ้วยแล้วก็ Hermit เขาเหมือนคิดทบทวนเขาไม่ใช่ไม่คิดถึงคุณนะเปิ้ลคิดว่าเขาคิดทบทวนอยู่ภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณแบบเป็น The Star เนอะแปลว่าเขายังมีความหวังความสัมพันธ์นี้นะมองว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อคนดูดีเพราะมีทั้ง Empress ทั้ง The Star แปลว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่คู่ควรอะแต่ทำไมไม่รู้มันดูมีอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเคยเป็นแฟนกันมาก่อนและจบความสัมพันธ์กันไป เขาก็ยังแอบมีความหวังนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เหมือนคุณเลยค่ะเพราะว่ามันมี The Tower ตอนจบกันไปมันอาจจะเป็นการจบแบบงงๆคุณอาจจะทะเลาะเลิกลากันไปแบบงงๆก็ได้มันอาจจะเป็นเพราะความเจ็บปวดความสะสมแล้วไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สถานการณ์มันกลายเป็นจบกันไปแต่พอจบกันไปถามว่าเขาคิดทบทวนอยู่ไหมไพ่ Hermit อะคือตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวเขาหนีเข้าถ้ำเนาะด้วยปัญหาอะไรไม่รู้นะแต่มันเหมือนกับว่าเอ้ยจริงๆแล้วในใจมันก็ยังไม่ได้ตัดขาดค่ะเขายังมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีอะบางทีมันอาจจะเป็นนิยามของเขาว่าแบบเธอดีเกินไปก็เลยเลิกกันเพราะเขาอาจจะทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยใดๆก็ตามเนาะแต่เปิ้ลเห็นความหวังว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนี้กรณีคนที่เคยเป็นแฟนกันก่อนนะแล้วมีปัญหาเลิกลากันไปนะมันเป็นการเลิกลากันไปแบบงงๆอ่ะด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือด้วยอะไรไม่รู้เพราะมี The Tower ขึ้นมาเนาะมันเลยทำให้ตอนนี้เขาอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองว่าแบบไม่น่าทำอย่างนั้นเลยที่ตัดสินใจทำไปคิดผิดเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ตามที่มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะแต่เขาอยากคืนดีอันนี้คือที่เปิ้ลเห็นในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณส่วนใครที่ความสัมพันธ์ในเชิงแบบเป็นคนคุยยังไม่ชัดเจนนู่นนี่และยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนกันแล้วเลิกกันเนาะ ตอนนี้เขาก็ยังอยากอยู่คนเดียวค่ะ energy ไม่ว่าสถานะเป็นแบบไหนก็ตามคือมันเป็น Hermit เนาะคือยังอยากหาทางออกในความสัมพันธ์มันเหมือนจะดีเหมือนก็ชอบนะแต่ทำไมไม่รู้พอมี10ดาบขึ้นมาเปิ้ลมองว่ามันมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้อาจจะแบบมีอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีคู่มีแฟนแล้วก็ได้หรือคุณมีคู่มีแฟนแล้วก็ได้ค่ะมันเลยทำให้เหมือนมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้ทั้งที่มันมีความชอบนะเพราะว่าอะไรมันมี The Star มี1ถ้วยเปิ้ลมองว่าและมี Empress ด้วยคือมองดีมากอะ ถ้าถามถึงภาพลักษณ์แปลว่าดูดีมีเสน่ห์ตรงสเปคใดๆก็ตามอยากสานสัมพันธ์แต่พอมันมี10ดาบคั่นกลางเปิ้ลก็กลับมองว่าเฮ้ยมันเหมือนมีความหวังนะแต่มันก็มีอุปสรรคมากมายที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อไม่ได้แต่ถ้าถามถึงแค่ความคิดของเขาที่มีต่อเราเนี่ยเขาคิดถึงเขาอยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่นะ ในภาพที่เปิ้ลเห็นเนี่ยมันมี1ถ้วยขึ้นมาเปิ้ลมองว่าเอ้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อุปสรรคเยอะจังเลยแต่ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันเพราะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณมันมีแต่ไพ่ดีๆขึ้นมายกเว้น10ดาบนะที่เปิ้ลมองว่ามันเป็นคล้ายๆอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะยังไปต่อไม่ได้ในตอนนี้ถ้าเลิกกันไปมันแปลว่าเอ้ยตอนเลิกกันไปมันใช้อารมณ์ชั่ววูบแล้วไม่รู้จะกลับมายังไง เนาะแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้เป็นแฟนกันมันเหมือนอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนยังไม่สามารถขยับ step ในการไปเป็นแฟนกันได้หรือมันอาจจะเป็นเพราะความใจร้อนของคุณก็ได้ที่เหมือนไปถามสถานะเขาแล้วพอเขาให้ไม่ได้คุณอาจจะเป็นคนตัดเขาออกมาเลยก็ได้ทั้งที่จริงๆเขาอาจจะยังรู้สึกดีกับคุณแต่แค่ไม่พร้อมอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ต้องบอกค่ะว่า energy มันไม่ได้แย่นะเปิ้ลมองว่า energy มันค่อนข้างดีเดี๋ยวเปิ้ลขอ10ดาบนะคะ10ดาบคืออะไรคะ แห่งเนี่ยมันมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้เขาแบบถามว่าเขา move on จากคุณได้ไหมเปิ้ลบอกเลยว่าไม่นะแต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ที่ทำให้คุณต้องเลิกกันหรือเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยังพัฒนาไม่ได้ด้วยปัญหาบางอย่างมีไพ่แห่ง แปลว่าแน่นอนค่ะมันต้องแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต้องแบบมีอุปสรรคเนาะพอมีอุปสรรคแปลว่ามันต้องมีความเจ็บปวดบางอย่างต้องเสียสละบางอย่างถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้และเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมในการที่จะ เสียสละบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาออกไปเพื่อที่จะสานสัมพันธ์และไปต่อกับคุณ นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดู Character Emotion Cards กันบ้างว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะเมื่อกี้ใช้ไพ่ทาโร่ไปแล้วเนาะเรามาดูไพ่ Character Emotion Cards บ้างว่าณตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคิดถึงหน้าคนคนนั้นไว้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะมา ดูแลตัวเองดีอ่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าเขามองว่าคุณสวยหล่อนะมีทั้ง Empress มีทั้ง The Star แปลว่าดูดีจังเลยอ่ะเซ็กซี่ติดแฟนโมโหร้ายอ่ะประนีประนอมเอ๊ะโมโหร้ายประนีประนอมแล้วปากจัดเนี่ยเปิ้ลมองว่าอย่างที่บอกว่าเขารู้สึกว่าคุณตรงสเปคคุณดูดีภายนอกคุณดูดีนะแต่คุณอาจจะเหมือนแบบเรียกร้องหรือต้องการสานสัมพันธ์หรือพัฒนาเพราะว่าตอนแรกไพ่ที่ตกออกมาคือควีนไม้เนาะก็เลยมองว่าเฮ้ยแปลว่าเราอาจจะมีความใจร้อนเราอาจจะแบบอยากรีบพัฒนาแต่ว่าเนี่ยพอเขาไม่พัฒนาเนาะโมโหร้ายมันคิดถึง The Tower เมื่อกี้มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอเราแบบงั้นแปลว่าเธอไม่อยากพัฒนาละฉันไม่อยากรอนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้เหมือนความสัมพันธ์มันเลยมีปัญหาคาสบั้นหรือว่าไม่เข้าใจกันไปก็ได้แต่เขาว่าอยากนะอยากจะพูดคุยเจรจาแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณพร้อมที่จะคุยกับเขาไหมเปิ้ลถึงเห็นไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาว่าอยากจะขอคืนดีขอโอกาสอยากพูดคุยถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้ความหวังหรือให้โอกาสหรือยังอยากไปต่อก็แนะนำว่าเราอาจต้องลดกำแพงลงมาหรือว่าทำให้เขารู้นะว่าคุณยังสามารถเข้ามาพูดคุยหรือว่าคุยกันใหม่หาทางออกร่วมกันใหม่ได้นะแต่อย่าไปแข่งจนเกินไปเพราะว่าตอนที่จบกันไปหรือตอนหยุดเนี่ยมันเหมือนความสัมพันธ์ในเชิงที่ มันเหมือนเขาไม่กล้า เข้ามาเพราะหนึ่งคุณอาจจะมีกำแพงกับเขาหรือสองเขายังหาทางออกไม่ได้เนื่องจากความชัดเจนของคุณที่มันมีมากก็ได้เพราะเขายังหาทางออกไม่ได้เขาก็ไม่กล้ากลับมาเพราะกลับมาแล้วก็รู้ว่าเขาก็ไม่มีคำตอบให้คุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่ได้พัฒนาหรือว่านิ่งๆเงียบๆกันไปนั่นเองนะคะอ่ะงั้นเรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วตามคำถามเนาะ nextmove ค่ะใน1เดือนข้างหน้านับจากวันที่คุณมาดูคลิปนี้เนาะเขาจะ action ทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้เขาจะทักมาหาคุณไหมถ้ามันเงียบๆหรือเขาจะขอเป็นแฟนหรือจะพัฒนาหรือจะคืนดีหรือจะยังไงไหมเพราะในใจอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาหรืออยากจะคืนดีนะ แต่พอมันเป็น Hermit เนาะมันเหมือนมันต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนค่อนข้างหนักมาก ซึ่งเปิ้ลก็ไม่รู้ว่ามันจะมากเกิน 1 เดือนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะว่า 1 เดือนข้างหน้านี้เขาจะ action ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะไหนมาดูหน่อย เขาจะ action ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ1 เดือนข้างหน้านะไหนมาดูหน่อยสิ ฟึบ Queen ถือถ้วย อัศวินดาบ ว้าว 7 ดาบ 2 ถ้วย แม่อัศวินถ้วย New Moon คุณพระ นี่ไง มันจะมีการกลับมาขอคืนดีจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ มันคือ1ถ้วยถูกปะเป็นการเริ่มต้น ขึ้นมาใบนี้ New Moon ค่ะ เป็นไพ่ Moon Phase อันหนึ่งเนาะ หมายถึงการเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน แล้วมันมีไพ่2ถ้วยค่ะ มี Queen ถ้วย ไพ่ถ้วยก็เยอะ แล้วก็มีไพ่ถ้วยกับไพ่ดาบ แปลว่าเขาจะต้องคิดด้วยตรรกะพอสมควรเลยนะ ในการที่จะมาคุยกับคุณ แต่ด้วยความรักความสัมพันธ์ความผูกพันที่มันมีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ยังไม่พัฒนาและพัฒนาไม่ได้ เนี่ย อย่างที่เปิ้ลบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าความใจร้อนของคุณ หรือว่ามันความไม่เข้าใจกันอะแล้วเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณอะไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือคนคุย มันจะมีการกลับมาสานสัมพันธ์กันนะ แต่ต้องบอกงี้ มันจะต้องเป็นออนไลน์ก่อน เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณเจอกัน ยิ่งถ้าเกิดเป็นรักทางไกลนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ได้มาเจอกันหรอก แต่ถ้าอยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดเดียวกัน มันก็หรืออยู่ในที่เดียวกันแบบถิ่นเดียวกันเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เห็นในเชิงของการจะมาเจอกัน เพราะว่าอาจจะแบบยังนัดไม่ได้หรือยังไม่กล้า มันก็จะเป็นการเหมือนแบบ แอบส่องแอบมอง แอบกดไลค์กด story และแอบแบบถามมาแบบมันโยนหินถามทางเนอะว่าคุณจะยอมคุยกับเขาไหม ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดใจให้เขาหรือว่าคุณจะใจอ่อน หรืออยากจะเริ่มต้นกับเขาอีกทีหนึ่งก็แนะนำว่าให้พูดคุยสานสัมพันธ์ไปเนาะเราก็สามารถโพสโซเชียลมีเดียของเราเก๋ๆสวยๆไปก็ได้ว่าเราแบบโอเค happy ดี แล้วก็ welcome ในการที่เขาจะกลับมาเคลียร์หรือว่าสามารถพูดคุยกันได้เนอะอารมณ์คุณแบบว่าพร้อมจะคุยกับเขาได้นะเพราะว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะเปิ้ลก็ เนี่ยด้วยไพ่ถ้วยดีๆเนาะ Queen ถ้วย2ถ้วยอัศวินถ้วยมันยังมีความรู้สึกคิดถึงยังรู้สึกดีๆต่อกัน ถ้าเคยเป็นแฟนกันอะคือถ้าเกิดเขาเลิกกับคุณไปอะก็คือถ้าเกิดเขาไปมีคนใหม่มันก็ไม่ได้ work เท่า หรือถ้าไม่ได้มีคนใหม่ มันก็เป็นภาวะแค่ ทะเลาะกันไปด้วยความงงๆเฉยๆและจริงๆคือพอห่างๆกันไปแล้วเรารู้ว่าจริงๆเรายังรักกันอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีการกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กันนะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันยังเป็นภาวะของการที่ถ้าเป็นคนเป็นแฟนกันกลับมาคุยกันก็จริง ดูเหมือนจะอยากกลับมาขอคืนดี แต่เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะยังเขายังมีความกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะว่าจะกลับมาแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมหรือคุณจะโอเคไหมใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นใน1เดือนข้างหน้าแน่นอนมันจะมีการพูดคุยกันนะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ แต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะ มันไม่ได้แปลว่าดีดนิ้วแล้วเดิมเราเคยเป็นแฟนกันรักกันมุ้งมิ้งและกลับมาจะกลับมาเหมือนเดิมขนาดนั้น เพราะว่าคุณก็อาจจะมีกำแพงเขาก็อาจจะมีความ มีกำแพงเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่อยๆเริ่ม ส่วนคนที่เคยคุยไปแล้วหายไป มันจะมีการทักกลับมาพูดคุยกันใน 1 เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอน ถามว่าโอกาสสานสัมพันธ์มีไหมมี แต่ถามว่ามันจะรวดเร็วพัฒนาไหม เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดเผย 100% นะ ถ้าเป็นคนคุยว่าแบบชอบนะ เธอถูกสเปคนู่น คือเขามีความรู้สึกแบบนั้นกับคุณค่ะ 2ถ้วยเนี่ยคือชอบ แต่พอมันมี7ดาบอะมันแปลว่า มันก็ยังไม่กล้าแสดงออกชัด ไม่รู้ว่ากลัวอะไรเนอะกลัวอุปสรรคปัญหาอะไรก็ไม่รู้ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ไม่กล้าบอกตรงๆว่าชอบนะ อยากเป็นแฟนสานสัมพันธ์นะ มันดูยังมีอุปสรรคอยู่พอสมควรแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ ใครรอคอยใครทักทายมาหาเนี่ยก็ยินดีด้วยเปิ้ลมองว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่คนที่คุณถามถึงหรือคนที่คุณคิดถึงนะตอนที่คุณมาดูคลิปเปิ้ลเนี่ยเขาจะมีการติดต่อมาใน1เดือนข้างหน้า ถ้ามีก็ เขาเลยนะมาเล่าสู่กันฟังด้วยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเปิ้ลใช้ Romance Angel ค่ะ เปิดให้ค่ะว่า Energy ในช่วง1เดือนข้างหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณ2คนจะเป็นยังไง สัก3ใบแล้วกันนะ ความสัมพันธ์ของคุณ2คนจะเป็นยังไงคะใน1เดือนข้างหน้า จะได้ทักมาไหมแล้วทักมาจะเป็นยังไงเนาะไหนมาดู Love yourself first หันมารักตัวเองเลยค่ะ Chemistry ค่ะ แล้วก็ Give your relationship a chance ใช่ไหมมันมีโอกาสที่มันเหมือนต่างคนต่างเสียดายโอกาสเนาะมันยังมีความหวังยังอยากไปต่อใดๆก็ตาม แล้วมันก็มีเคมีดึงดูดกันให้เราอยากจะกลับมา รักตัวเองก่อนเลยค่ะ ถ้าณตอนนี้คุณกับคนคนนี้ไม่ได้คุยกันนะ ให้คุณทำตัวสวยหล่อเลย ให้มีเสน่ห์เป็น Empress หรือ The Star ตามที่ไพ่บอก และเขาส่องคุณอยู่ตลอดแน่นอน ถ้าเกิดคุณไม่ได้บล็อกเขาในเชิงว่าให้เขาไม่เห็นนะ เขาจะเห็นความสุขของคุณ เห็นความสวย ความหล่อ ความแบบน่ารักของคุณ และทำให้เขาอดใจไม่ไหวค่ะ และด้วยความที่มันมีเคมีตรงกันเนาะ เขาจะติดต่อกลับมาสานสัมพันธ์พูดคุยกับคุณ แล้วขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแน่ๆ แต่ใดๆก็ตามเริ่มต้นคือเราต้องรู้จักการรักตัวเองก่อน เราอย่าไปรักเขามากจน คือบางทีพอเรารักมาก เปิ้ลก็ต้องบอกว่ามันเป็นปกติของคนเนาะ ที่พอเราให้อะไรไปมากๆ เราจะคาดหวังผลตอบแทนถูกปะ และพอผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกถูกเอาเปรียบ รู้สึกเสียดาย แต่เปิ้ลพูดทุกครั้งนะ เวลาเปิ้ลดูคลิปความรักหรือว่าดูดวงส่วนตัวก็ตาม ถ้าเรารักใครเราต้องถามตัวเองค่ะ ว่าจริงๆแล้วเรารักคนคนนั้นจริงไหม เราอยากมีความสุขหรือเราอยากให้คนคนนั้นมีความสุข คือโอเคแน่นอน ถ้ามันจะวินวินหรือดีที่สุดคือเราทั้งสองคนมีความสุขถูกปะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ ทำไมแบบเธอต้องทำอย่างนี้สิ เพราะว่าถ้าเธอทำอย่างนี้แล้วฉันจะมีความสุข เมื่อนั้นแปลว่าคุณรักตัวเองมากกว่าเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมันมีความรู้สึกแบบเนี้ยว่าเรารักตัวเองมากกว่ารักอีกคนหนึ่งก็แปลว่าเราอาจจะยังเรียนรู้ที่จะรักยังไม่เป็น แต่ถ้าเรารักอีกคนหนึ่งจนลืมรักตัวเองเนี่ย มันก็เป็นการรักที่ไม่เป็นเหมือนกัน นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นค่ะที่ไพ่จะออกมาว่าคุณกลับมารักตัวเองก่อน พัฒนาตัวเองก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอคุณเติมเต็มตัวเอง จนคุณไม่ได้รู้สึกว่าโหยหา อีกคนนึงว่าฉันต้องมีเธอ ถ้าฉันไม่มีเธอ ฉันจะไม่มีความสุขอะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีก็โอเค มีเหมือนเติมเต็มเนาะ มีเหมือน extra แล้วกันนะ สมมติคุณอยู่กับตัวคุณเอง คุณสามารถเป็นกาแฟได้สมมติอย่างนี้นะ คุณ happy แต่ถ้ามีอีกคนนึงเข้ามา มันจะกลายเป็นวิปครีม มันจะมีวิปครีมให้มันอร่อย แล้วมันมีความนัวมากขึ้น อะไรแบบเนี้ยคล้ายๆประมาณนั้น อย่างนั้นแหละมันถึงแปลว่าคุณรักตัวเองเป็นแล้ว และเมื่อนั้นจักรวาลจะพาคนที่ดีเนาะ ที่แบบเห็น energy คุณแบบทำไมมัน happy สดใส เข้ามาดึงดูดมาสานสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งคนคนนี้เปิ้ลมองว่าถ้าคุณกลับมารักตัวเองปุ๊บ energy จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาส ไม่ว่าเขาจะเป็นสถานะไหนกับคุณมาก่อนนะ แต่ตอนนี้มันเหมือน ถ้าเคยเป็นแฟนมันคือขาดไม่มี commitment เนาะ แต่ถ้าเป็นคนคุยมันคือยังไม่เคยมี commitment มาก่อนประมาณนี้ มันจะสามารถสานสัมพันธ์ได้นะคะ ต่อมา แล้วไง มาดูไพ่ 12 ราศีกาเนตโซดิแอคบ้างค่ะ เนี่ยสองสำรับนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ สามารถมาสั่งได้ถ้าเกิดชอบไพ่เปิ้ลนะ มาดูค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแนะนำเพิ่มเติมกับ nextmove ครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงอีกคะ มา 1 ใบ Aries เป็นไพ่ราศีเมษเขาอาจจะเป็นคนราศีเมษลัคนาเมษหรือคุณก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการไฟเนาะ การต่อสู้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้เนี่ยมันคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไปต่อ แล้วมันก็คิดว่าเขาจะมาหาคุณด้วยเห็นปะเขาสู้แล้วเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าไอการเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะต้องห้ามใจร้อนจนเกินไปเนาะ ด้วยความมีควีนถือไม้แล้วมีแอริสขึ้นมานะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเหมือนแบบ ใจร้อนจนเกินไปมันอาจจะพังง่าย แต่ถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆสานสัมพันธ์แล้วลงมือทำด้วยกันอะ จับมือกันไปอะเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ แล้วไพ่ธาตุไฟมันเป็นไพ่มี passion เนาะ เมื่อกี้ไพ่ Character Emotion Card มันเลยขึ้นมาว่าเขามองคุณเซ็กซี่อะเป็นไปได้ค่ะ เขาก็มองว่าคุณมีเสน่ห์กระฉับกระเฉง แต่อย่าใจร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันเนาะ แยกกัน คุณสามารถเป็นแบบมีเป็นคนแบบว่ากระตือรือร้นเป็นคน active อย่างเงี้ยได้ เป็นคนที่อยากทำอะไรให้มันชัดเจน เป็นคนลุยๆแบบนี้ได้ แต่พอเข้ามาในความสัมพันธ์ อย่าเร่งความสัมพันธ์จนเกินไปแบบเหมือนแบบเราอยากเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเธอยอมแบบเนี้ย ฉันจะมีความสุขแบบเนี้ย อย่างที่เปิ้ลบอก มันแปลว่าเราเริ่มเอาความสัมพันธ์เข้าไปเป็นเกมละ เอาไปรัก ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเอาชนะแบบนี้ก็ไม่ควรเนาะ เพราะฉะนั้น energy ประมาณนี้ค่ะ เปิ้ลคิดว่ามันจะมีการติดต่อสื่อสารมาแน่ๆ มีการแบบต่อสู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็มีไฟสู้ซ่า มีเคมีต่อกันเนาะเนี่ย ไพ่ใบเคมีเนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกัน จะมีเคมีต่อกัน มีความดึงดูดกันสูงมาก เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วย ใครรออะไรอยู่ หรือว่ามีอะไรอัปเดตก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับเปิ้ลได้นะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามไว้เลยค่ะ กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วย ก็ได้ แล้วก็เราจะทำคอนเทนต์นี้ทุกกลางเดือนเนาะ 15-16 ของเดือน ทุกๆเดือนก็แล้วกันอะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย